เอาครับพี่น้องครับวันนี้มาพบกับผมอีกคือเก้าครับคุณยินแปลงวัดสัตว์นะครับวันนี้ อ่ามีภารกิจ มาเลาะเบิ้งนะครับฝายน้ำ เป็นฝาย ฝายน้ำหลักของหมู่บ้านหนองกระดุมครับ ที่ไหลลงมาจากอุทยานแห่งชาติไทรทอง นะครับแล้วก็ไหลลงมานี่นะครับเป็นเป็นเป็นสีน้ำที่ตอนนี้กำลังน้ำกำลังแดงครับเพราะว่าฝนตกแห้ง หลายมือนะครับ ฝนตกแห้งหลายมือเสียงน้ำดังกุเจ้าเจ้าพี่น้องครับ ตอนนี้ก็บรรยากาศมันจะ น้ำกำลังมากครับผมเบิร์ดครับน้ำกำลังมาก เดี๋ยวผมพาพี่น้องเบิ้งกับบรรยากาศรอบๆครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็น้ำกำลังมาแห้งครับพี่น้องครับ เอ่อไหลมาตะพูดตั้งเขาน่ะนะครับ ผมเสียงเสียงไต่เข้ามาให้พี่น้องเบิ้งบรรยากาศนะครับครับ สถานที่ ลำห้วยพระนั่งเล่าวตอนบนครับ ตอนนี้น้ำกำลังกำลังทยอยลงมาพ่วมกันครับพี่น้อง กำลังห้อยมองพ่วมกันอยู่ ปกติแล้ว สิหลายกว่านี้ครับทุกปีเนี่ยแต่ว่าปีนี้ก็ถือว่าหลายเติบอยู่ครับ อันนี้ก็สิคุณแนงที่แหละครับน้ำภูเขา เดี๋ยวผมจะหามุมให้พี่น้องเบิ้ง กับบรรยากาศ ช่วงหน้าฝนพายุเขาครับพี่น้องครับเอา เดี๋ยวตามผมมาเบิ้ง อันนี้ก็จะเป็น โอ้ยบรรยากาศดีครับ เป็นคล้ายๆว่าเป็นฝายน้ำล้นนะครับเป็นถนน ถนนเอาหินไว้ข้างใต้แล้วก็ เอาลาดปูนทับปูนทับแล้วก็ ลาดเป็นสั้นเป็นสั้นไม่เรื่อยนะครับถือว่าเป็นสันฝาย นะครับถือว่าเป็นสันฝาย โอ้ยก็ติดตะเมือนแต่บุ้ย เบิ้งครับบรรยากาศ แล้วผมพาไปเบิ้งเบิ้งพ่นครับมันเป็นไง โอ้ ก็เสียวกันเนี่ยแหละเนาะน้ำก็เลย ขับไปได้แล้วครับเดี๋ยวพอขับไปเบิ้ง โอ้น้ำกำลังมา มีไหลลงพุ่นหลักลำน้ำชีแล้วก็ลำน้ำมุมออกไปน้ำโขงออกทะเลครับ ลำมันไปร่วมกันโยลำห้วยเชียงต้าแล้วก็ลงแม่น้ำชี ไหลไปพูดละ ลงอุบลของเจียมไปพูดละครับร้อยเอ็ดไปพูดละ คนก็สิมาหาป่าแล้วพี่น้องกันมาช่วงนี้ไม่เห็นมันมาหาครับมันคือสิ หาไปแล้วล่ะ เดี๋ยวผมจะใช้ เบิ้งไงบรรยากาศทั้งใต้ครับให้เบิ้ง เดี๋ยวนี้ พัก เอาจักเทคหนึ่งก่อนเนาะ เอาพี่น้องอาจจะไม่เห็นเสียงผมนะครับเด้อ นี่เสียงน้ำนะครับ บรรยากาศ ครับพี่น้องครับ ว่าตรงไหนเด้อเด้อ เอาเบิ่งบรรยากาศ ฝายน้ำล้นนี่แหละครับ เออบ่ได้พบพี่น้องหลายมื้อครับหลายคลิปแล้ว เออเพราะว่าบ่ทันมีเวลาถ่ายคลิปให้พี่น้องเขาเบิ่ง วันนี้มาอัปเดต เอาฝายน้ำล้นนะครับไหล น้ำสีแดงแน่ครับพี่น้องครับ ช่วงนี้น้ำแดงแน่เด้อ นะครับน้ำแดงแน่อยู่ เพราะว่ามัน น้ำมันแดงแน่ โอ้ยเสียงครับ ประมาณนี้นะครับ คือว่าน้ำแห้งอยู่ โอ้ เบิ่งกันครับพี่น้องครับเบิ่งกัน เอาขึ้นส้มกันแต่ว่า โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวครับ เราไปนั่งน้ำ ไปรถ บรรยากาศ นะครับมันไหลลงไป เอาเราทำมีกันนะครับเด้อ เดี๋ยวยานน้ำไม่แห้ง มีพี่น้องเขาเที่ยวขามไปเรื่อยๆอยู่ครับผม ไม่ว่าจะเป็นรถใหญ่รถน้อยมอเตอร์ไซค์ขามได้อยู่พ่อขามได้อยู่ครับแต่จังน้อยจะขามไม่ได้ครับเดี๋ยวน้ำมานะครับ เอาคลิปนี้นะครับเอาไว้ทำนี้ก่อนนะครับพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าจะว่ากันไหมครับเดี๋ยวจะพาพี่น้องเขาไปเบิ้งอีล็อกเบิ้งอีหยังเนี่ยนะครับกับผู้ใหญ่แปลงมาสดๆอ่าคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ กดกระดิ่งนะครับเพื่อติดตามคลิปต่อไปนะครับกับภารกิจหลายๆอย่างนะครับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ